มาดูทางด้านของ ข่าวสารในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรากันบ้างค่ะคุณผู้ฟังต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะคะที่ เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องที่ ต้องรีบช่วยกันในการแก้ไขนะคะแล้วก็รักษาผู้ป่วยด้วยนะคะก็คือเป็นเรื่องที่ทางกรมควบคุมโรคเนี่ยได้มีการออกมาแถลงนะคะหลังจากที่ พบผู้ป่วยนะคะปอดอักเสบรุนแรงที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์หลังจากซักประวัติเนี่ยพบว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้านะคะซึ่งนายแพทย์ชนะชัยขออภัยค่ะนายแพทย์ชยนันท์สิทธิบุตรค่ะผู้อำนวยการกองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบได้ร่วมกับแพทย์หญิงภาวินีวงศ์ประสิทธิ์นายแพทย์เชี่ยวชาญ โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะคะได้ร่วมกันแถลงข่าวในกรณีที่พบผู้ป่วยปอดอักเสบจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์โดยเคสนี้นะคะผู้ป่วยเป็นเพศชายอายุเพียงแค่32ปีเองค่ะมารักษาด้วยอาการไอเป็นเลือดหลังจากไอเป็นเลือดแล้วเนี่ยก็กลายเป็นอาการของปอดอักเสบแบบเฉียบพลันและรุนแรงปกติเนี่ยแพทย์จะไม่ค่อยเจอปอดอักเสบแบบเฉียบพลันนะคะแล้วก็อาการเนี่ยทรุดลงเร็วภายใน 24-36 ชั่วโมงซึ่งในรายนี้เนี่ยถึงขั้นต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนะคะและจากการตรวจหาการติดเชื้อทั้งหมดปรากฏว่าตรวจไม่พบเนื่องจากช่วงที่นอนโรงพยาบาลอาการค่อนข้างวิกฤตนะคะมีอาการลงแดงก็คือ เป็นอาการที่ทำให้สงสัยว่าน่าจะเป็นกลุ่มของโรคอีวารีนะคะหรือว่าโรคปอดอักเสบจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าและในขณะที่รักษาจนทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถถอดท่อเครื่องช่วยหายใจได้นั้นเมื่อซักประวัติย้อนหลังนะคะก็พบว่าผู้ป่วยเนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้าในปริมาณมากก็คือ400 สูตรต่อวันทุกวันเลยนะคะแล้วก็มีโรคประจำตัวก็คือโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงและจากการตรวจร่างกายผู้ป่วยโดยละเอียดพบว่าปอดเนี่ยมีฝ้าขาวค่ะซึ่งขณะนี้เนี่ยอาการล่าสุดผู้ป่วยโดยรวมดีขึ้นไม่รุนแรงไม่มีอาการแทรกซ้อนนะคะรวมถึงไม่พบการติดเชื้อที่จะก่อโรคใดๆแต่สังเกตพบว่าผู้ป่วยเนี่ยมีลักษณะคล้ายอาการลงแดงจากการขาดนิโคตินค่ะโดยโรงพยาบาลได้มีการประสานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อที่จะสอบสวนโรคตามแนวทางต่อไปและก็กรมควบคุมโรคก็ได้มีการ จัดระบบนะคะให้มีการเฝ้าระวังภัยสุขภาพที่ครอบคลุมทุกโรคโดยเฉพาะโรคที่เป็นประเด็นสำคัญซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็มีการรายงานตั้งแต่ปี 2562 นะคะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มีการพบผู้ป่วยด้วยโรคนี้ถึง 2,000 กว่าคนเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเป็นเคสที่สอดคล้องกับที่จังหวัดบุรีรัมย์เราพบเลยนะคะนั่นก็คือเป็น เด็กอายุนะคะ ที่ เด็กอายุ 20 ปีขึ้นไปนะคะในตอนนั้นเนี่ยมีอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ประมาณ 60 กว่าราย ซึ่งก็มีการสรุปสาเหตุว่าส่วนหนึ่งอาจเกิดจากน้ำมันกัญชา แต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งประมาณ 20% ที่ไม่มีน้ำมันกัญชาในส่วนผสม แต่ว่าเกิดปอดอักเสบรุนแรงเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะสาเหตุของโรคยังไม่สรุปชัดเจน แต่เคสที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเราสรุปชัดเจนนะคะว่าเป็นการเกิดจากบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นรายแรกเลยในปี 2567 นะคะทางนี้ค่ะกรมควบคุมโรคก็ได้มีการมอบหมายให้ทางกองระบาดวิทยาจะทำระบบการเฝ้าระวังสอบสวนโรคแล้วก็รายงานผู้ป่วยภาวะปอดอักเสบจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งเมื่อเกิดเหตุการณ์ก็พบว่าผู้ป่วยภาวะปอดอักเสบจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้ากำหนดให้สถานพยาบาลเนี่ยจะต้องมีการซักประวัติการสูบบุหรี่นะคะรวมถึงการสูบบุหรี่และถ้าหากว่าผู้ป่วยเนี่ยเข้าข่ายเป็นผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้าจะต้องรายงานในระบบแล้วก็แจ้งสำนักงาน จังหวัดในพื้นที่ด้วยเพื่อดำเนินการสอบสวนโรคแล้วก็แจ้งต่อไปยังสำนักงานป้องกันควบคุมโรคหรือสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองโดยทันทีค่ะโดยพยายามเน้นย้ำใน เรื่องที่โรงพยาบาลทุกแห่งนะคะเน้นย้ำไปยังโรงพยาบาลทุกแห่งเพราะตอนนี้เนี่ยก็ยังมีปัญหาในเรื่องของโรงพยาบาลจำเป็นต้องซักประวัติเรื่องของการสูบบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเคสนี้เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะเพราะว่าถ้าหากว่าเกิดคนไข้เนี่ยใส่ท่อช่วยเครื่อง ท่อเครื่องช่วยหายใจไปแล้วเนี่ยพูดไม่ได้บางทีอาจจะไม่ได้ข้อมูลในส่วนนี้เลยนะคะฉะนั้นเนี่ยจาก อุบัติการในการที่เห็นเด็กและเยาวชนเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าได้มากขนาดนี้คาดว่าจะมีเคสที่จะรายงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็จะต้องมีการเฝ้าระวังต่อไปเพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพยาของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยยังมี สารพิษมากมายเลยนะคะเช่นนิโคตินสารโลหะหนักรวมถึงสารเคมีอื่นๆที่ใช้ในการปรุงแต่งในน้ำยาของบุหรี่ไฟฟ้าด้วยซึ่งก็ ส่งผลให้ผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเสพติดได้ง่ายแต่เลิกสูบยากมากขึ้นค่ะกรมควบคุมโรคจึงขอให้นักสูบนะคะเลิกสูบบุหรี่ไฟฟ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังการสูบอาจจะส่งผลให้เกิดโรคแทรกซ้อนอื่นที่รุนแรงขึ้นแล้วก็เฉียบพลันได้เช่นภาวะปอดอักเสบจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้ารุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้และถ้าหากว่ามีข้อสงสัยคุณผู้ฟังสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กอง งานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบกรมควบคุมโรคโทรศัพท์ 02-590-3850 กรมควบคุมโรคห่วงใยค่ะอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดีด้วยการร่วมสร้างสังคมไทยปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้านะคะฉะนั้นก็ ไม่อยากให้มี เคสแบบนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นค่ะคุณผู้ฟังฉะนั้นก็ขอให้ สำหรับผู้ที่เป็นนักสูบเนาะคุณผู้ฟังค่อยๆลดก่อนกันแล้วกันจะหักดิบเลยก็อาจจะยากค่อยๆลดจากการสูบวันละ1ห่อนะคะ1ซองเนี่ยอาจจะลดเป็นสัก ห้าตัวนะคะ สามตัวนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ถ้าหากว่ารู้สึกว่าทำใจได้แล้วนะคะ ก็ลองเลิกให้ได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อในเรื่องของโรคต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และที่สำคัญเลยโดยเฉพาะผู้ที่เป็นโรคเรื้อรังนะคะ อย่างเบาหวาน ความดัน มะเร็งต่างๆ เนี่ยไม่ควรเลยนะคะ กับการสูบบุหรี่นะคะ ทั้งบุหรี่มวนแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้านะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเลิกสูบแค่บุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ไปสูบบุหรี่มวน แล้วก็ต้องบอกว่าหลายท่านเนี่ยอ้างว่าที่หันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้า เพราะว่าต้องการที่จะเลิกสูบบุหรี่มวนนั่นเองนะคะ อันนี้ไม่ใช่ข้ออ้างที่ดีเลย ถ้าจะให้ดีเนี่ยควรเลิกสูบทั้งสองอย่างจะดีที่สุดนะคะ